สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นสิบหน่วยบนแบบคู่คี่นะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นบนนะคะเด่นไม่ใช่เด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบคู่คี่นะคะ มีสูตรที่เข้ามานะคะทั้งหมดสองสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจะมีสูตรเก่าสองสูตรสูตรใหม่สองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะสถิตินะคะสี่สิบสองงวด เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หนึ่งสองนะคะเด่นสามเจ็ดหนึ่งนะคะเข้ามาที่หนึ่งนะคะหลักสิบ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นสามเจ็ดหนึ่งนะคะผลรางวัลนะคะ ออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะเข้ามานะคะที่สาม สูตรเราใช้หลักพันร้อยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้าย ขอโทษค่ะร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่นะคะ เท่ากับหนึ่งนะคะตัวแรกหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนแบบคู่คี่ในสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นเลขคี่นะคะหนึ่งห้าเก้า เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สองนะคะสถิตินะคะสามสิบเจ็ดงวดนะคะ เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้าสี่นะคะเด่นที่หนึ่งห้าเก้านะคะเข้ามาที่เก้าหลักสิบ งวดที่ผ่านมาเด่นที่แปดสองหกนะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะ เข้ามาที่หก สูตรเราจะใช้นะคะร้อยบนสามครั้งสิบบน สิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกห้าเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกห้านะคะ เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะคะเป็นเลขคี่นะคะเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะสองสูตรนะคะ ได้เลขคี่นะคะทั้งสองสูตรเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรใหม่นะคะสถิตินะคะสี่สิบงวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ แปดศูนย์เจ็ดนะคะเด่นสี่หกศูนย์นะคะเข้ามาที่ศูนย์หลักสิบ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ สามห้าเก้านะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะเข้ามาที่สามนะคะหลักหน่วย สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนห้าครั้งหลักหมื่นหลักพันสิบบนหน่วยบนสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกสามนะคะ เท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองเราจะได้นะเด่น สิบหน่วยบนนะในสูตรที่สามนะเป็นเลขคู่นะหกแปดสอง แอดเลือกมานะคะที่เลขคู่นะคะเพราะว่าในงวดนี้แอดมองนะคะว่าน่าจะมานะคะที่คู่คี่คี่คู่นะคะแต่ว่าเราก็จะยังไม่ทิ้งนะคะคู่คู่กับคี่คี่นะคะโดยเฉพาะคี่คี่นะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่เข้ามางวดที่แล้วเนี่ย อ่าเขาชนกันนะคะที่เลขคี่ทั้งสองสูตรเลยนะคะฉะนั้นแอดจะมุ่งไปนะคะที่ อ่าคู่คี่กับคี่คี่มากกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะสูตรที่สี่นะคะสถิตินะคะสามสิบเจ็ดงวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้าสี่นะคะเด่นศูนย์สองสี่นะคะเข้ามาที่สี่นะคะหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สามห้าเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะเข้ามาที่สามนะคะหลักหน่วย สูตรนะคะเราจะใช้นะคะหลัก แสนหลักหมื่นสามครั้งหลักพัน ร้อยบนสองครั้งสิบบนหน่วยบนสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้า หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้านะคะเท่ากับสองค่ะ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกเราจะได้นะคะเด่น สิบหน่วยบนแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่สี่นะคะเป็นเลขคู่นะคะสองสี่หก ครบแล้วนะคะทั้งสี่สูตรนะคะแอดยกตัวอย่างนะคะมาให้นะคะทั้งหมดนะคะสี่งวดนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะคะในงวดนี้นะคะสี่สูตรนะคะก็ชนกันที่หนึ่งห้าเราจะได้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ผลรางวัลออกมาที่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะเข้ามาที่ห้า งวดต่อมานะคะสี่สูตรชนกันที่สี่เราจะได้เป็นเลขวิ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าสี่สี่นะคะเข้ามานะคะที่สี่ งวดต่อมานะคะสี่สูตรนะคะชนกันนะคะที่เก้าเราจะได้เป็นเลขวิ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่เก้าเจ็ดเก้านะคะเข้ามาที่เก้าเสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ชนกันนะคะที่สามนะคะสำหรับเลขคี่นะคะส่วนเลขคู่คือสูตรที่ไม่ชนนะคะก็คือแปดสองหก เรานำสามนะคะมาจับกับแปดสองหก สามแปด สามสอง สามหก จะได้ทั้งหมดนะคะสามคู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะเข้ามานะที่คู่ชุดหกสาม เสร็จแล้วเรามาดูงวดนี้นะคะสูตรเก่าของเรานะคะเป็นเลขคี่นะคะชนกันนะคะที่หนึ่งกับห้านะคะ ให้เพื่อนๆยึดไปที่เลขคี่ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสูตรเก่านะคะ เสร็จแล้วนะคะสูตรใหม่นะคะแอดเลือกมาที่เลขคู่นะคะชนที่หกนะคะ กับสองค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะจับนะคะ หนึ่งหกหนึ่งสองค่ะ จับนะคะจะได้ที่หนึ่งหกหนึ่งสองห้าหกห้าสองนะคะทั้งหมดสี่คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะก็ลุ้นนะคะมาครบสองตะบนนะคะในตัวที่เราจับคู่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะยึดนะคะให้ยึดไปที่เลขคี่นะคะก็คือเลขหนึ่งกับเลขห้าในงวดนี้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรเก่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ